รัฐบาลกัมพูชาจะต้องเริ่มทำความสะอาดครั้งใหญ่ เลยผู้เชี่ยวชาญอาวุโสแห่งโครงการริเริ่มระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติตอบคำถาม บีบีซีไทย พวกเขาต้องเริ่มปิดอาคารเครือข่ายสแกมเมอร์ต่างๆ และอาจจะดูตัวอย่างสิ่งที่รัฐบาลฟิลิปปินส์ทำตอนที่เผชิญปัญหาเครือข่ายสแกมเมอร์ก็ได้ ทาวเวอร์อธิบายเพิ่มเติมว่าในช่วงเวลาที่เครือข่ายสแกมเมอร์เข้าไปซุกซ่อนอยู่ในแหล่งการพนันของฟิลิปปินส์มีการระดมกองทัพและตำรวจฟิลิปปินส์เข้าไปยึดศูนย์สแกมเมอร์เหล่านี้จับกุมบุคคลสำคัญในขบวนการและฟ้องดำเนินคดีกับเขาซึ่งกัมพูชาอาจเริ่มจากการเข้าไปรื้อโครงสร้างพื้นฐานของขบวนการสแกมเมอร์ซึ่งก็เคยมีตัวอย่างที่ดีให้เห็นแล้ว จากการจัดการกับปัญหานี้ของฟิลิปปินส์จะต้องมีความพยายามอย่างรัดกุมในการเข้าไปรื้อถอนโครงสร้างต่างๆเหล่านี้ หาวิธีการที่จะทำให้ผู้กระทำความผิดต้องรับผิดชอบรวมถึงจับกุมผู้กระทำผิดชนชั้นนำบางคนที่ให้การรักษาความปลอดภัยทำให้กลุ่มขบวนการเหล่านี้สามารถตั้งโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการหลอกลวงออนไลน์ซึ่งสร้างผลกำไรได้มากมายต่อไป ตลอดจนพัฒนารูปแบบของการหลอกลวงแบบใหม่ ที่อันตรายยิ่งขึ้นและสามารถขโมยเงินจากผู้ นั้นได้รวดเร็วขึ้น นายทาวเวอร์กล่าว